การสร้างรายได้ถูกจำกัด มันเกิดขึ้นได้ยังไง อีแม่งง ลูกสาวก็บอกงงด้วย นั่งคิด แล้วก็แล้ว นอนคิด ก็แล้ว กินกายหน้าผากคิด ก็แล้ว ลูกสาวบอก มันเกิดขึ้นได้ยังไงมาม่า นั่นแหละ มันเกิดขึ้นได้ยังไง อีแม่งงมาก อีแม่ก็หาสาเหตุ อยู่สองวันสองคืน โดนจำกัดรายได้อยู่สองวัน งงสุดๆทุกคน ทีนี้ก็เลยโพสต์ถามเพื่อนครีเอเตอร์ว่าทำไมถึงโดน บางคนก็บอกว่าไปเอาคลิปเข้ามา เด็กฝรั่งคนนั้นน่ะ ไปเอาของเขามา เด็กฝรั่งที่ไหน เด็กฝรั่งก็มีคนนี้ นี่มันลูกฉันคนเดียว จะไปเอาคลิปของใครมา แล้วทีนี้ก็มีเพื่อนส่งข้อความมาบอกว่า ไปฟังดูโค้ชคนนี้ อีนางก็ไปฟังในในช่องแดงก็ฟังช่องฟ้าก็ฟังช่องดำก็ฟัง ฟังหมด เขาก็บอกให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ เพลงติดกระแสอีแม่ก็ดูหมด ก็เลื่อนหมดไปลบหมด แต่ก่อนเคยเล่นใหม่ๆ เคยใส่เพลงไม้พิลมพร เคยใส่เพลงกระต่ายเอเพลงต่ายอรไทย แล้วก็เพลงฝรั่ง Lonely I feel so lonely I feel nobody nobody นั่นแหละ ก็ลบเบิดวิดีโอที่พาเด็กๆไปว่ายน้ำ มีเพลงซับ เพลงตั้งหนังนั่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 งหนังเพลงซับแม่ก็ลบออก ก็รอไปหนึ่งวันหนึ่งคืน การสร้างรายได้ถูกจำกัดก็ยังอยู่ ก็เลยอีหยังวะ ทีนี้เพื่อนอีกคนนึงมาคอมเมนต์บอก คุณแม่อาจจะเป็นเพราะรูปภาพก็ได้ แล้วก็บอกรูปภาพอะไรวะ แล้วทีนี้เขาก็ส่งลิงก์มาให้กด แต่ลิงก์ก็กดไม่ขึ้น แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ คุณแม่โพสต์ปลาเผา ก็เลยไปลบรูปปลาเผาออกทุกคน การสร้างรายได้ถูกจำกัด มันหายไปทุกคน อีฉันโพสต์รูปปลาเผาทุกคน เอ ไอ มันบอกว่าอีฉันโพสต์รูปปลาเผาแล้วมันถูกจำกัดรายได้ทุกคน เพราะอะไรทุกคน ทำร้ายสัตว์เหรอ ทำร้ายสัตว์ได้ยังไง แม่ค้าเป็นคนทำ ไม่ใช่ฉันทำท้ายนี้เป็นครีเอเตอร์มือใหม่โพสต์อะไรต้องระวัง เพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเรา อาจจะโดนโดยที่ไม่รู้ตัว บางคนไปกับเด็ก ขับรถถ่ายรูป ลูกไม่ได้นั่งคาร์ซีทก็โดนบล็อกได้เหมือนกัน ถ้าเขารายงานมาก็โดนบล็อกทันทีบางคน บางคนเข้าไปดูเขาบอกว่า รีมิกซ์เยอะเกินไป ก็โดน อีหยังวะ ทั้งๆที่มันทำให้รีมิกซ์บ้าบอคอแตกมาก อะไรอีก พับ ภาพโป๊เปลือยเด็กเหรอ ภาพโป๊เปลือยเด็กเคยโดนครั้งหนึ่งนานมาก โพสต์รูปลูกสาวลงไปทีเนี้ย มันไม่รอค่ะ ภาพโป๊เปลือยมันขึ้นเลย รูปของคุณผิดกฎชุมชน มันเด้งขึ้นเลยตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ที่สวีเดน แล้วก็โพสต์เพลงลิขสิทธิ์ เด้อเดียงดัง เด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงเด้อ เด้อเดียงดัง ส่งมาในข้อกล่องข้อความสนับสนุนเลย ว่าติดลิขสิทธิ์ แต่ว่าครั้งนี้มันไม่บอกและไม่โชว์อะไร ก็เลยได้ไปตามหาค่ะทุกคน อีหยังวะ วุ่นวายมาก ไอต้องงดกินปลาเผาไปสักหนึ่งปี